หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพลหากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ดวงดาวยังประกายทอแสงจะเลิศแรงอย่างบนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือช่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ดวงดาวยังประกายทอแสงจะเลิศแรงอย่างบนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน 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 เราคือเพื่อนกัน
มีท่าทีหรือการยกระดับการชุมนุมอย่างไรคะ
ก็บอกได้แค่ว่าถ้าสามวันแล้วนะคะ รัฐบาลยังไม่ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของเรา คงได้เห็นกับราษฎรชุดใหญ่เบิ่มๆแน่นอนค่ะ
หมายความว่าต้องทั้งสองข้อที่ยื่นไปถูกไหมคะ ต้องได้รับการตอบรับทั้งสองข้อ
ทั้งนี้จริงๆแล้วเอ่อ ถ้าได้ทั้งสองข้อนะคะ ขอบคุณมากๆ และเราก็หวังว่าเขาจะให้เราทั้งสองข้อ แต่ถ้าหากว่าจะให้ข้อใดข้อหนึ่ง อันนี้หนูไม่ขอรับประกันพลังของมวลชนนะคะ ว่ามวลชนจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ถ้าประยุทธ์ลาออกแล้วยังไงต่อคะ
ถ้าประยุทธ์ลาออกประชาชนจะดีใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆแล้วคนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชานอกจากไม่ฟังเสียงประชาชนแล้ว เขายังไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีด้วย
ค่ะ